หงส์ไม่ท้อพร้อมยื่นข้อเสนอซื้อลาเวียอีกรอบ แต่ต้องเร่งมือเพราะว่ามีคู่แข่งแย่งล่าตัว เดินหน้าลุยต่อแน่นอนครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่กำลังจะกลับไปยื่นซื้อโรเมโอลาเวียรอบใหม่แน่นอน หลังจากที่ยกแรกทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้บอกปัดตัวเลขบวก add-on ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ไปแล้ว ขณะที่ตัวนักเตะนั้นเรียกได้ว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าใจของเขามาอยู่ที่แอนฟิลด์แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะกลับไปยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันอีกรอบอย่างแน่นอน หลังจากที่ข้อเสนอในรอบแรกถูกทีมนักบุญปฏิเสธไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมในวัย สิบเก้า ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วทีมต้นสังกัดของเขาอย่างเซาท์แฮมป์ตันนั้นจะร่วงตกชั้นลงไปก็ตาม ทำให้หงส์แดงนั้นเล็งดึงเจ้าตัวมาเสริมทัพ และพร้อมที่จะเอาจริงเอาจังกับดีลนี้ หลังจากที่ฟาบินโญและจอร์แดนแฮนเดอร์สันเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดและอัลเอติฟากสองทีมในลีกซาอุดิอาระเบียตามลำดับ โดยลิเวอร์พูลนั้นได้ยื่นข้อเสนอเป็นรอบแรกด้วยจำนวนค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้บอกปัดดีลนี้ไปแล้ว เนื่องจากพวกเขาตั้งราคาขายเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น โดยฟาบริซิโอ โรมาโนได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ของเขาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า ลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาอีกครั้ง เพื่อขอซื้อตัวโรเมโอ ลาเวีย โดยชัดเจนว่าเซาท์แฮมป์ตันนั้นต้องการแพ็กเกจค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ หลังจากที่ลิเวอร์พูลติดต่อเบื้องต้นไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา การพูดคุยกับฝั่งนักเตะนั้นเกิดขึ้นมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว มันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัว ลาเวียเองก็พร้อมจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล แล้วหลังจากนั้นทางด้านของโรมาโน่ก็ได้มีการทวิตข้อความว่า เข้าใจว่าข้อเสนอครั้งใหม่สำหรับโรเมโอลาเวียนั้นเกือบจะพร้อมแล้ว การันตีค่าตัวที่ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ บวกกับ add-on อีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ รวมแล้วจะเป็นแพ็กเกจมูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะปิดดีลนี้ให้เร็ว เนื่องจากเชลซีเองก็ยังคงสนใจลาเวียด้วยเช่นกัน โดยพวกเขาก็กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่อาร์เซนอลนั้นเริ่มจะเงียบไปแล้ว เนื่องจากตอนนี้โทมัสปาเตมีโอกาสที่จะอยู่กับทีมต่อไป ฟาบริซิโอ โรมาโน กูรูชื่อดังด้านตลาดซื้อขายนักเตะกล่าวทิ้งท้ายครับ โดยสำหรับเจ้าหนูลาเวียนั้นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ค่าตัวของเขาค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นเซนต์แมรี่อีกถึง สี่ ปีเลยทีเดียวครับ สำหรับข่าวต่อไปก็ยังคงเกี่ยวข้องกับลาเวียเหมือนกันนะครับโดยเรียกว่าเป็นแผนสำรองที่ได้มีการปล่อยข่าวออกมาโดยหงแดงก็ได้ตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะกระชากตัวสตาร์พรีเมียร์ลีกมาร่วมทัพถ้าหากวืดเป้าหมายหลักไปครับ โดยทางด้านของ The Athletic และ Sky Sports ต่างก็ระบุว่าหงแดงนั้นเตรียมที่จะเบนเป้าไปล่าตัวคาวินฟิลลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่พวกเขาโดนโกงค่าตัวของโรเมโอลาเวียมิดฟิลด์ของเซาท์แฮมป์ตันครับ โดยเชื่อกันว่าทางด้านของลาเวียนั้นคือเป้าหมายลำดับต้นๆของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลและทางด้านหงแดงเองได้ยื่นข้อเสนอแรกเป็นจำนวนดีล สี่สิบ ล้านปอนด์แล้วแต่ก็ถูกเซาท์แฮมป์ตันปัดทิ้งทันทีและเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เข้าไปให้พิจารณา แต่รายงานล่าสุดได้ระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วถ้าหากไม่สามารถคว้าตัวลาเวียเอาไว้ได้โดยพวกเขาเบนเป้าไปที่เควินฟิลลิปกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยพวกเขาเชื่อว่าดีลนี้นั้นมีความเป็นไปได้เพราะว่าตัวเควินฟิลลิปเองก็ไม่ใช่ตัวหลักของเรือใบสีฟ้าอยู่แล้วในตอนนี้ครับ ต่อกันด้วยข่าวของแข้งอีกรายที่เกี่ยวข้องกับดีลกองกลางของลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับโดยทางด้านของมุนโดเดปอร์ติโบสื่อของประเทศสเปนได้รายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะได้ตัวฟรองเกสซิเย่มาเสริมทัพหลังจากที่มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติไอวอรี่โคสต์รายนี้สนใจที่จะย้ายจากบาร์เซโลนาไปร่วมงานด้วยกันกับลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่จากกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ก่อนหน้านี้ทางด้านของอาร์ตสื่อชื่อดังอีกสำนักของแดนกระทิงดุก็ได้รายงานเอาไว้นะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเล็งที่จะเสริมทัพในแดนกลางรายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลโดยพวกเขาได้เจรจากับฟองแกสซิเยมาแล้วซึ่งล่าสุดทางด้านของมุนโดเดปอร์ติโบก็ได้ระบุว่าบาร์เซโลนานั้นหวังที่จะได้ข้อสรุปเรื่องของการขายนักเตะภายในสัปดาห์นี้โดยคาดว่ามิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบหก ปีจะเป็นคนที่เตรียมตัวย้ายออกจากทีมครับ โดยแหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าอดีตกองกลางของเอซีมิลานชุดแชมป์เกาโชเซเรียอาอิตาลีในปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นั้น ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากยูเวนตุสด้วยเช่นกันแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้อยากจะกลับไปเล่นในลีกของอิตาลีอีกแล้วหลังจากที่ตัวเขาเพิ่งจะย้ายมาที่ประเทศสเปนกับบาร์เซโลนาได้เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น และได้ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนได้เรียบร้อย โดยเจ้าตัวระบุว่าเป้าหมายต่อไปก็คือการมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับ โดยทางด้านของเจ้าตัวอย่างฟองเกสเยนั้นเชื่อว่าตัวเขาเปิดกว้างให้กับโอกาสร่วมงานในทุกทีมของกลุ่ม Big Six ของพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีสเปอร์อาร์เซนอลรวมถึงลิเวอร์พูลซึ่งถ้าหากทางด้านของหงแดงเดินหน้าเจรจาในดีลนี้แบบจริงจังก็คาดว่าบาร์เซโลนานั้นจะพร้อมขายให้ด้วยค่าตัวที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ครับ ซึ่งทางด้านของแหล่งข่าวก็เชื่อว่าถ้าหากลิเวอร์พูลนั้นพลาดดีลของโรเมโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันแล้ว ก็มีโอกาสเช่นกันที่ลิเวอร์พูลนั้นจะเบนเข็มมาให้ความสนใจเซ็นสัญญากับฟองเกซิเยที่ทั้งค่าตัวถูกกว่าและคาดว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากครับ ต่อกันด้วยข่าวของเฮนโดกัปตันทีมของเราอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากคาดว่าเจ้าตัวใกล้จะย้ายทีมเต็มที่แล้ว โดยทางด้านของโรมาโน่เจ้าเก่าก็ได้ออกมาย้ำอย่างชัดเจนนะครับว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันนั้นจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุแน่นอนและจะมีการเซ็นสัญญาเร็วๆนี้ครับ ฟราบิซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวชื่อดังด้านตลาดซื้อขายนักเตะได้ออกมาย้ำข่าวอย่างชัดเจนอีกครั้งว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันนั้นจะอำลาลิเวอร์พูลไปเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ในโปรลีกของซาอุดิอาระเบีย กับทางด้านของสโมสรอัลเอติฟากของสตีเวนเจอร์ราร์ดอย่างแน่นอน โดยที่กำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ โดยการย้ายสโมสรของเฮนโดนั้นเรียกได้ว่าล่าช้ากว่าที่หลายฝ่ายคาดการพอสมควร เมื่อมีรายงานว่าเจอร์เก้นคล็อปได้อนุมัติการย้ายออกของกัปตันทีมรายนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเปิดทางให้ตัวนักเตะนั้นได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้น โดยคาดว่าเฮนโดนั้นจะได้รับค่าจ้างถึงสัปดาห์ละ เจ็ดแสน ปอนด์ หรือปีละ สามสิบหก ล้านปอนด์กับทางอัลเอติฟาคครับ โดยทางด้านของอัลเอติฟาคนั้นพร้อมจ่ายค่าจ้างให้กับเฮนเดอร์สันแบบนี้ได้อย่างสบายๆ หลังจากที่จ่ายค่าจ้างกุนซือคนเก่งอย่างสตีเวนเจอร์ราร์ดสูงถึง สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี หรือเฉลี่ย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์มาแล้ว โดยทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็จะได้ค่าตัวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันอยู่ที่ สิบสอง ล้านปอนด์ อีกทั้งเจ้าตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสัญญาส่วนตัวแต่อย่างใดครับ โดยล่าสุดโรมาโน่ได้เปิดเผยว่าเฮนเดอร์สันจะเป็นนักเตะใหม่ของอัลเอติฟาดแน่นอนแล้ว เมื่อสัญญากำลังจะถูกลงนามอย่างเป็นทางการ โดยตอนนี้เฮนเดอร์สันนั้นกำลังอยู่ที่ประเทศโครเอเชีย ซึ่งเป็นแคมป์ของอัลเอติฟาคเพื่อทำให้การย้ายทีมด้วยสัญญา สาม ปีสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยโรมาโน่ย้ำว่าดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ ยุติเส้นทางกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว ด้วยผลงานการลงสนามทั้งหมดถึง สี่ร้อยเก้าสิบสอง นัด ยิงไปได้ สามสิบเก้า ประตู เจ็ดสิบสี่ แอสซิสต์ และมี แปด โทรฟี่แชมป์ติดมือครับ โดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวด้วยว่าแฟนหงแดงได้เห็นว่าเฮนเดอร์สันนั้น ได้มีการถ่ายทำคลิปวิดีโอกับสโมสร เพื่อเป็นการอำลาทีมเรียบร้อยแล้วครับ ช่องของเราก็ขออวยพรให้เฮนโดนั้นมีความสุขกับการย้ายไปค้าแข้งที่สโมสรใหม่นะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ